ฝึกอ่านคำที่ประสมสระเอีย สองพยางค์ มออะมะ มอเอียเมีย มะเมีย สอเอียเสีย จอไอใจ เสียใจ ผอโอะมอผม ปอเอียเปีย ผมเปีย ลอเอียเลีย มออือมือ เลียมือ ผออัวผัว มอเอียเมีย ผัวเมีย หออัวหัว สอเอียเสีย หัวเสีย งออัวงัว งอเอียเงีย งัวเงีย นออัวนัว นอเอียเนีย นัวเนีย ชออือชือไม้เอกชื่อ ดอเอียเดีย ชื่อเดีย ตออัวตัว ตอเอียเตียไม้โทเตี้ย ตัวเตี้ย ดออกอดอก บอเอียเบียไม้โทเบี้ย ดอกเบี้ย ออนออนไม้เอกอ่อน พอลอเอียเพลีย อ่อนเพลีย คออุยอคุยไม้โทคุ้ย ขอเอียเขียไม้เอกเขี่ย คุ้ยเขี่ย อ่านเป็นคำ มะเมีย เสียใจ ผมเปีย เลียมือ ผัวเมีย หัวเสีย งัวเงีย นัวเนีย ชื่อเดีย ตัวเตี้ย ดอกเบี้ย อ่อนเพลีย คุ้ยเขี่ย